โลกนี้มีความสัมพันธ์อยู่แบบหนึ่ง ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เราจะออกจากมันได้ยากที่สุด กูรักมึงกิ้ง
เพื่อนกันก็ดีอยู่แล้วเนาะ
อืม ครับมันคือความสัมพันธ์แบบ friend zone
ผมเข้าใจคุณนะ
แต่ผมก็ยังโชคดีที่มีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกมากมาย
friend zone แม่งคุกดีๆนี่เอง ดันไปชอบเขา
เขาก็ดันให้เราเป็นเพื่อน
ใช่แล้วเราก็เสือกยอม เรื่องแย่ที่สุดของคนที่อยู่ใน friend zone ก็คือตอนที่ friend ไปมีแฟนนี่แหละครับ
มึงรู้ป่ะกูฟังเพลงอะไรก็เห็นเป็นหน้าพี่เขาตลอดเลย
หลง
ยิ่งกว่าหลงอะ
เจ็บครับผมก็ต้องเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆครับเหมียวอาลิงปาเด
ขออะไร มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่พม่า
มึงมาหากูหน่อยดิกูอยู่มาเลอะตกลงขออะไร
ขอกลับก่อนนะ
เหมือนหมาครับ ที่มันรักเจ้าของได้แค่คนเดียว
มึงก็คิดมากตามมี่เหรอร้องเพลงคิดมากอ่ะ
มีผู้หญิงมานั่งจ้องตาแบบเนี้ยมันจะไม่ spark หรอ มึงเคยคิดปะ ถ้าพวกเราเป็นแฟนกันมันจะเป็นยังไงวะ
ข้ามเส้นแม่งเลย
กูไม่อยากเป็นเพื่อนกูอยากเป็นผัว
ไอ้เฮียเซนขับรถดีๆโหเอ้ยมองทางโอ้ขออีกทีนึงเถอะ เฮ้ย
อ๋อ ชินอยากนอนใกล้ๆเซนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ชอบกันแล้วให้เป็นเพื่อนกันเพื่อนพ่อมึงดิ
ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน